ภูมินานัตตญาณนิเทศ แสดงภูมินานัตตญาณ ปัญญาในการกำหนดธรรมสี่ประการ ชื่อว่า ภูมินานัตตญาณเป็นอย่างไร คือ ภูมิสี่ประการได้แก่ หนึ่ง กามาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในกาม สอง รูปาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูป สาม อรูปาวจรภูมิ ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูป สี่ อปริยาปันนภูมิ ชั้นที่ไม่นับเนื่องในภูมิสาม หมายถึง โลกุตระภูมิ กามาวจรภูมิเป็นอย่างไร คือ ขันธ์ ธาตุ อายตนะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินี้ นับเนื่องในภูมินี้ ในระหว่างนี้ คือ เบื้องล่าง กำหนดเอาอเวจีนรกเป็นที่สุด เบื้องบน กำหนดเอาเหล่าเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตดีเป็นที่สุด นี้ชื่อว่า กามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิเป็นอย่างไร คือ ธรรม คือจิตและเจตสิกของบุคคลผู้เข้าสมาบัติ ผู้เกิดในรูปภูมิ หรือพระอรหันต์ผู้อยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ความสุขขณะที่ดำรงอยู่ในภาวะที่รู้แจ้งนั้น ที่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินี้ นับเนื่องในภูมินี้ ในระหว่างนี้ คือ เบื้องล่าง กำหนดเอาพรหมโลกเป็นที่สุด ชั้นพรหมปาริสัชชา เบื้องบน กำหนดเอาพรหมชั้นอกนิฏฐภพเป็นที่สุด นี้ชื่อว่า รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิเป็นอย่างไร คือ ธรรม คือจิตและเจตสิกของบุคคลผู้เข้าสมาบัติ ผู้เกิดในอรูปภูมิ หรือพระอรหันต์ผู้อยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ที่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมินี้ นับเนื่องในภูมินี้ ในระหว่างนี้ คือ เบื้องล่าง กำหนดเอาพรหมผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพเป็นที่สุด เบื้องบน กำหนดเอาเหล่าพรหม ผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเป็นที่สุด นี้ชื่อว่า อรูปาวจรภูมิ อปริยาปันนภูมิเป็นอย่างไร คือ มรรค ผล ธาตุที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่ง นิพพาน เป็นอปริยาปันนะ นี้ชื่อว่า อปริยาปันนภูมิ เหล่านี้ชื่อว่า ภูมิสี่ ภูมิสี่อีกในหนึ่ง คือ สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ ฌานสี่ อัปปมัญญาสี่ อรูปาวจรสมาบัติสี่ ปฏิสัมภิทาสี่ ปฏิปทาสี่ อารมณ์สี่ อริยวงศ์สี่ สังคหวัตถุสี่ จักรสี่ ธรรมบทสี่ เหล่านี้ชื่อว่าภูมิสี่ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการกำหนดธรรมสี่ประการ ชื่อว่า ภูมินานัตตญาณ จบ ภูมินานัตตญาณนิเทศ อริยวงศ์สี่ได้แก่ หนึ่ง ความสันโดษในจีวร สอง ความสันโดษในบิณฑบาต สาม ความสันโดษในเสนาสนะ สี่ ความยินดีในการเจริญภาวนา ธรรมบทสี่ในที่นี้ได้แก่ หนึ่ง อนาภิชฌา สอง อพยาบาท สาม สัมมาสติ สี่ สัมมาสมาธิ